สวัสดีค่ะ เด็กๆพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูกันจะมาสอนการปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
Think first คิดก่อนนะ
ในช่วง Think First คิดก่อนนะ ครูกันขอถามว่า หัวหน้าชั้นจะต้องทำหน้าที่อะไรบ้างนะ หัวหน้าชั้นจะต้องทำหน้าที่อะไรบ้างนะ นอกจากได้รับเลือกมาเป็นหัวหน้าชั้นแล้วเขาจะต้องทำหน้าที่อะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะ พร้อมแล้วให้เวลา 10 วิคิดมาคนละ 2 ข้อพอค่ะ เด็กๆทราบไหมคะ หัวหน้าชั้นจะต้องทำหน้าที่อะไร แต่ถ้าไม่ทราบรอฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ การปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี การจะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีนั้น เรามีเนื้อหาอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. บทบาทและความรับผิดชอบของผู้นำค่ะ ผู้นำหมายถึงผู้ที่เป็นหัวหน้าคอยดูแลให้คำแนะนำที่ดีต่อสมาชิกค่ะ ผู้นำมีความสำคัญในฐานะเป็นผู้ที่ควบคุมดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา รวมถึงตัดสินใจในเรื่องต่างๆที่สำคัญ ผู้นำที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติหลายประการ เช่น มีความรู้ มีความคิดริเริ่ม มีวิสัยทัศน์คือมองการไกลมองได้อย่างถูกต้อง มีความกล้าหาญเด็ดขาด มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีไม่ถือตัว มีความยุติธรรมไม่ลำเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีความอดทนและเสียสละ และสุดท้ายมีความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ อันแรกนะคะ เราเป็นผู้นำแล้วเรามาดูผู้ตามบ้าง ในหัวข้อที่ 2 บทบาทและความรับผิดชอบของผู้ตามหรือสมาชิกค่ะ ผู้ตามคือผู้ที่มีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ตามที่ผู้นำได้แนะนำเพื่อให้กิจกรรมต่างๆสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ผู้ตามที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติหลายประการ เช่น มีความเปิดเผยจริงใจ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ผู้นำ พร้อมที่จะปฏิบัติงาน พร้อมที่จะเรียนรู้ใหม่เสมอค่ะ ผู้นำและผู้ตามมีหลายระดับตั้งแต่ในระดับชั้นเรียน โรงเรียน และชุมชน ในชั้นเรียนแล้วก็มีเรากับเพื่อนๆ ในโรงเรียนมีเราคุณครู และผู้บริหาร และพนักงานที่อยู่ในโรงเรียน ส่วนในชุมชนนั้นมีคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวอื่นๆค่ะ ในชั้นเรียน ผู้ที่มีบทบาทเป็นผู้นำนั่นคือหัวหน้าห้องนั่นเอง หัวหน้าห้องมีหน้าที่คอยดูแลสมาชิกในห้องเรียนค่ะ เช่น เป็นตัวแทนของเพื่อนๆในห้องเรียน ควบคุมไม่ให้เพื่อนๆคุยกันเสียงดัง เป็นที่ปรึกษาแก่เพื่อนๆ มีความคิดริเริ่มที่จะพัฒนาห้องเรียน เช่น จัดเวรทำความสะอาดห้องเรียน ในชั้นเรียนเราก็มีบทบาทของผู้ตาม นั่นคือสมาชิกของห้องเรียนเราค่ะ ต้องทำอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย 1. ปฏิบัติตามหัวหน้าชั้นอย่างเคร่งครัด เช่น หัวหน้าชั้นเตือนว่าไม่คุยกัน เราก็ไม่ใช่ทำประชดดังกว่าเดิมนะคะ 2. แสดงความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะต่างๆแก่หัวหน้าชั้นได้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นประชาธิปไตยนะคะ ไม่ใช่เผด็จการ ต่อไปค่ะ การทำงานเป็นกลุ่มให้มีประสิทธิภาพ การทำงานกลุ่มหมายถึง การที่กลุ่มบุคคลร่วมกันปฏิบัติงานอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ต้องการ การทำงานเป็นกลุ่มช่วยให้การทำงานเกิดความสะดวก รวดเร็ว ทำให้ประสบความสำเร็จลุล่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังสุภาษิตที่ว่า หลายหัวดีกว่าหัวเดียวค่ะ การทำงานกลุ่มให้มีประสิทธิภาพจะต้องมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ 1. สมาชิกในกลุ่มต้องมีเป้าหมายร่วมกัน ทำอะไรต้องทำด้วยกัน 2. สมาชิกในกลุ่มต้องมีส่วนร่วมในการทำงาน ไม่ใช่ยกงานไปให้หัวหน้ากลุ่มทำคนเดียว 3. สมาชิกในกลุ่มต้องติดต่อสื่อสารกัน ไม่ใช่ว่าฉันจะทำอย่างนู้นแบบนี้ไม่มีคุยงานกันเลย 4. สมาชิกในกลุ่มต้องมีการประสานงานกัน 5. สมาชิกในกลุ่มต้องมีการตัดสินใจร่วมกัน ไม่ใช่ให้เอาอำนาจเด็ดขาดไปไว้ที่หัวหน้ากลุ่มคนเดียว และสุดท้าย สมาชิกในกลุ่มต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ เช่น เมื่อเราทำงานกลุ่ม เด็กๆก็จะได้คะแนน 9 เท่ากันทุกคนในกลุ่มค่ะ ไม่มีการตัดชื่อของนักเรียนคนใดออกจากกลุ่มนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ประโยชน์ของการทำงานกลุ่ม การทำงานกลุ่มมีประโยชน์มากมาย เพราะว่าทำให้การทำงานหรือกิจกรรมต่างๆ ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ และข้อต่อไปก็คือ ช่วยให้เกิดการพัฒนาการทำงานในกิจกรรมนั้นๆค่ะ เราเรียกว่าก้าวไปด้วยกัน และสุดท้ายนะคะทำให้เกิดความสามัคคีภายในกลุ่มค่ะ เรามาสรุปนะคะ การปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง เรื่องแรก บทบาทและความรับผิดชอบของผู้นำ บทบาทและความรับผิดชอบของผู้ตามหรือสมาชิก การทำงานกลุ่มให้มีประสิทธิภาพ และประโยชน์ของการทำงานกลุ่มค่ะ ก่อนจากกันไปพบกับ You Can Do It กัน
You can do it.
สวัสดีครับเด็กๆ พบกับ Optimus Prime วันนี้ Optimus Prime จะชวนเด็กๆมาทำกิจกรรม ให้เขียนเครื่องหมายถูกลงหน้าข้อที่ถูก และเขียนเครื่องหมายผิดลงหน้าข้อที่ผิดมาดูกันเลยนะครับ 1. ในการทำงานกลุ่มสมาชิกควรมีเป้าหมายของการทำงานที่แตกต่างไป ถูกหรือผิดครับ คำตอบคือผิดนั่นเอง ข้อ 2 การทำงานกลุ่มสมาชิกทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการทำงาน เด็กๆคิดว่าถูกหรือผิด โอเค ผมจะเฉลยแล้วนะครับ ถูกครับ ข้อ 3 การร่วมมือกันจะทำให้การทำงานกลุ่มประสบความสำเร็จ ถูกหรือผิดครับ คำตอบคือถูกต้องครับ ข้อ 4 การทำงานกลุ่มสมาชิกทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ถูกหรือผิดครับ คำตอบก็คือถูกต้องนั่นเอง มาดูข้อสุดท้ายแล้วนะครับ การทำงานกลุ่มจะทำให้งานมีคุณภาพด้อยกว่าทำคนเดียว ถูกหรือผิดครับ คำตอบคือผิดนั่นเอง เป็นไงบ้างครับเด็กๆทำกิจกรรมถูกไปกี่ข้อ วันนี้ Optimus Prime ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำข้อสอบของ Optimus Prime ได้ไหม วันนี้ครูกันขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ